สบายดีเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้กลับมาพ้อกับบ่าวพรนี่แหละมื้อนี้พี่น้อง บ่าวพรกับพอกะเทินมาอีกแล้วมื้อนี้ มากับบรรยากาศใต้ต้นมะยมเลยพี่น้อง กับบรรยากาศเที่ยงๆ บ่ายๆ เลยพี่น้อง โอ้ ฮ้อนแฮงมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศฮ้อนแฮงมื้อนี้ บ่าวพรก็เลยสิหาแนวเปรี้ยวๆ ส้มๆ นี่แหละมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ มากับแจ่ว แจ่วปลาแดกเหนียวๆ พี่น้อง กินส้มมะยมมื้อนี้พี่น้อง กินใต้ต้นเลยมื้อนี้ บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ แหมพี่น้อง หาแนวเปรี้ยวๆ เนาะพี่น้อง กินยามฮ้อนนี่มันจั่งสิส่วง นี่ มะยมสดๆ เลย ใต้ต้นเลยมื้อนี้ คือเก่าพี่น้อง ก่อนสิกินก็ฝากจักเล็กจักน้อยพี่น้อง ฝากช่องแหน่เด้อพี่น้อง ช่องบ่าวพรพอกะเทิน ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวพรแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม มามาพี่น้อง มื้อนี้กินส้มแซ่บๆ นำบ่าวพร ส้มบักยมพี่น้อง นี่ แต่บ่าวพรกินต่างหมู่เด้พี่น้อง คุ้ยแจ่วเอาบ่ถนัดพี่น้อง บ่าวพรก็เลยเอาถ้วยมาอีกใบหนึ่ง บ่าวพรกินนี่แบบนี้เลยพี่น้อง ขูดใส่ถ้วยนี่เลย โอ้ พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกแล้วบ่ทันกิน พี่น้อง บ่าวพรกินแนวนี้แหละ บ่าวพรมัก แล้วก็เอาแจ่วนี่ราดลงเลยพี่น้อง ซั่วเลยโลด แจ่วเหนียวตัว บางคนเพิ่นก็เอาไปตำกินเด้พี่น้อง ก็แซ่บคือกันตำ แต่บ่าวพรมักแนวนี้พี่น้อง คนเลย มามามาพี่น้อง มากินนำกัน เมนูส้มมื้อนี้พี่น้อง มาพ้อกับบ่าวพรมื้อนี้กับเมนูส้ม บักยมแซ่บๆ ยั่วๆ พี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ หมดสุผู้สุคน กินให้มันส่วงพี่น้อง เฮ็ดงานมันเมื่อยๆ มันต้องใส่จั่งซี้ มันจึงสิส่วง คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ ตาแตกเลยพี่น้อง ส้มคักบักยมกก อู้ ส่วงอีหลีพี่น้อง ไปจั่งซี้โลดบ่าวพรมัก มาไอ้พี่น้อง พุ่นข้างเทิงพุ่น ข้างเทิงพุ่นแฮงหลายพี่น้อง เบิ่งโลด เต็มเพิ่นกกพี่น้อง ตะเว็นส่องตาแหน่จักหน่อยพี่น้อง บ่ฮ่มปานใด ฮ่มกกบักยม มีแดดส่องมาอยู่ พอดีต้นหน้าผากเลย ส่วงคักพี่น้อง เข้าท่าอยู่ ว้า กินให้มันส่วงเนาะพี่น้อง มันต้องเจอจั่งซี้แหละ สำหรับคนมักกินส้มนี่ว่าคักสุดยอดเลยพี่น้อง นาวแตกเลย คือเก่า นั่งอยู่ข้างบ่อกุ้งคือเก่าเนี่ยพี่น้อง มันสิมีเสียงใบตีน้ำแหน่เด้อพี่น้อง มันสิมีเสียงรบกวนแหน่ เปิดใบตีน้ำอยู่ โอ้ อีกจักคำก็พอเลยพี่น้อง ย่านบ่ได้นอนมื้อแลง อ๋อ ส่วงแล้วบ่าวพร อีกคำนี่คำสุดท้ายพอเลยพี่น้อง หมดเลยพี่น้อง ส่วงเลยบัดนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นบ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มีแนวกินเด็ดๆ บ่าวพรก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง